หลายครั้งในที่ทำงาน เราต้องเจอกับคนที่ทำให้เราหงุดหงิด งี่เง่า พูดยาก ทำงานร่วมด้วยลำบาก ใจเราก็เลยร้อนและหมดพลัง แต่จริงๆแล้ว เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้คือใจเราเอง ถ้าเจอคนงี่เง่าแล้วเราโกรธตอบ เราก็กลายเป็นงี่เง่าไปอีกคน แต่ถ้าเราเลือกนิ่ง ฟังอย่างมีสติ ใจเราจะสงบ พระพุทธเจ้าสอนว่า คนที่โกรธเหมือนคนถือถ่านไฟร้อน ตั้งใจจะปาใส่คนอื่น แต่สุดท้ายไฟก็ไหม้มือเราก่อน ดังนั้นให้ถือว่าเขาคือครูสอนสติ ฝึกให้เราอดทนและไม่หวั่นไหว ไม่มีใครทำให้เราหงุดหงิดได้ ถ้าใจเราไม่ยอมให้หงุดหงิด ความสงบของใจเรามีค่ามากกว่าการเอาชนะการโต้เถียง ครั้งหน้า ถ้าเจอคนงี่เง่าในที่ทำงาน อย่าเพิ่งโกรธเขา แต่จงขอบคุณเขาที่ช่วยให้เราได้ฝึกใจให้สงบยิ่งขึ้น